ต่อไปนี้ ห้ามไปยุ่งกับพวกคณะลิเกเด็ดขาดแต่ถ้ามีงานแสดงอยู่แถบๆนั่นน่ะก็ยกเลิกซะ
พินซอยจ้ะ
ฝนสิตกน้ำสิท่วมซะละมั้งหลานนี่มาซอยเฮ็ดปลาแดก
โอ้ย ย่าก็บอกโพดโพดกับเพลงกับพิณเนี่ยก็อยากสิฮู้สูตรลับปลาร้าแซ่บๆของย่าเนาะ
ได้เลยจัดให้
พินซอย
อ่ะลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่ถุงมือเด้อ
เอ่อย่าจ๋า
หืม
ย่าฮู้บ่จ้ะว่าเป็นหยังแม่คือห้ามพวกเฮาบ่ให้ยุ่งกับพวกลิเกอะจ้ะ
ว่าแล้ว มันไม่เฮ็ดซอยเนี่ยมันต้องมีหยังแน่ๆเลยเนี่ย
อืมกับพินอยากฮู้อะย่าเพราะว่าทุกครั้งอะพ่อกับแม่มีเหตุผลให้ตลอดแต่ว่าเทื่อเนี่ยพ่อกับแม่บ่มีเหตุผลให้เลย
แม่นจ้ะ
ย่าก็บ่ฮู้คือกัน
ย่าย่าตั๋วพินหรือเปล่าเนี่ย ย่าขี้ตั๋วบ่
เอ้า อีหลานคนนี้แหม มาว่าบาปคนแก่ตีมันซะบ่นี่เหรอ ไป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 ใส่ก็ไป บ่ต้องมาซอยแล้ว เฮ็ดเองก็ได้ ไปเลยไปเลย
จ้ะจ้ะ
อืม ทำตามาซอยยา
แม่ ลูกๆมาถามอีหยังครับ
มาถามเรื่องที่พวกเจ้าห้ามไว้นั่นล่ะ เกสรแค้น เว้าความจริงให้ลูกฟังซะ อย่าให้มันสงสัยอยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็ค้นหาความจริงจนได้นั่นล่ะ
แม่จ๋า สอนขอโทษด้วยจ้ะ ที่เฮ็ดให้แม่ต้องลำบากใจ แต่สอนบอกความจริงลูกบ่ได้อีหลี ถ้าลูกฮู้ความจริง ว่าเป็นลูกพี่เทพ ฮู้ว่า สอนหนีตามผู้ชายมา สอนย้านลูกรับบ่ได้ ย้าน ย้านลูกซังสอนจ้ะ
สอน แค้น พวกเขาเลี้ยงเพลงมาตั้งแต่น้อย เขาน่าจะรู้นิสัยเขา เขาบ่มีแนวคิดแบบนั้นดอก
บ่ฮู้แล้วแม่ ถ้าคนบ้านนั่น ฮู้ความจริงแล้วมาแย่งลูกไป ผมบ่ยอมเด้อแม่ ผมเลี้ยงลูกมา มันก็ลูกผมคือกัน
ก็ตามใจ ปล่อยไปตามบุญตามกรรม ตามวาสนาก็แล้วกัน แม่บอกได้แค่นี้ล่ะ